โอ้มาเดินซูริกกันค่ะ
คอมเมนต์ออกมาเลย
ดูบรรยากาศ สวยมากเทศกาลคริสต์มาสปกติมันจะอลังกว่านี้ปีนี้จัดได้น้อยมาก ในเขตซูริก เมืองใหญ่ของสวิตเซอร์แลนด์จ้าโอ้ยสวยมาก คือนานๆทีได้มีโอกาส มาเดินกัน มากับคนสวยจุ๋มลุกขึ้นเลยโอ้ย สวยมากบอกเลย เนาะจุ๋ม ดูคุณพี่ก็มาเราก็จะเดินแบบว่าเดิน แบบใส่แมสกัน <laughs> เดินปิดหน้าเห็นไม่เห็นหน้าเห็นตา
ชิวๆ ตอนทุกวันนี้ก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ
ความสวย ความ <laughs> ใช่ค่ะตอนนี้ใครๆก็ใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะก็บอก
ใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ
เอ้ยเนาะเนาะ สวยมากเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูเด้อทุกคน เบิงในซูริกนะคะในตัวเมือง นี่กำลังถ่าเดินข้ามไปอยู่ บรรยากาศยามค่ำคืนสวยมากสวยงาม ชอบมากเลยค่ะ ผู้คน มากมายก่ายกองนะคะ โอ้ยสวยมากดูสิ แสงไฟพิรัต ข้ามไปฝั่งโน้นพี่ข้ามไปฝั่งโน้น ข้ามไปฝั่งโน้นกันจุ๋ม มาเร็ว จะพาไปเก็บภาพสวยๆฝั่งโน้นค่ะ โอ้ยบอกเลย ปกติอลังการงานสร้างมากปีนี้เงียบเหงามาก คริสต์มาสปีนี้ช่วงเทศกาล โอ้ยแต่อย่างน้อยก็สวยมากจริงๆอุ้ยตรงนี้สวยพี่รัตน้ำแน่ น้ำแน่ค่ะจุ๋มตรงนี้เร็ว มามุมนี้สวยมากจริง โอ้ยขอบอกสวยมาก
เอานั่นออกที่เราเอาอัน
โอเค ป้าข้ามมาไหม ข้ามจ้าข้าม <laughs> มากับสาวๆ
ฉันเอาไว้บ้าน
โอ้ย เป็นจังไดคะบรรยากาศสวยบ่
อันนี้เมืองซูริกนะคะ
สวยงาม
เมืองซูริกก็ใกล้ซาร่า เราแวะเข้าสักแป๊บดีไหมคะ
<laughs> จะไหนคะอ๋อซาร่า
ขวามือค่ะซาร่า
โอ้ยเนี่ยตรงนี้สวยเห็นไหมจุ๋ม
โอ้ยถูกต้องเลย
ไฟตรงนี้สวยป่ะ สวยมากเห็นป่ะ เขาจัดได้สวยอลังมาก เออ
ใครไม่ถ่ายไม่เป็น
ซาร่าโฮมอันนี้มันเป็นซาร่าโฮมเกี่ยวกับพวกเครื่องนอนเครื่องเหี่ยงมากค่ะ
ของโคเมอร์เดย
ใช่ อุ้ยสวยเห็นบ่ โอ้ยสวยงามอลังมากขอบอก ดู เบิงเบิงเบิง สวยงามคัก โอ้ยพี่รัฐจ๋าเก็บภาพตรงนี้แหน่งามคัก โอ้ยอยากให้ทุกคนเห็นความสวยงาม ในเมืองซูริกนะคะเด้อ สวยมากอยู่ใส่ล่ะพี่รัฐอะ ฮะพี่รัฐไปใส่จุ๋ม ฮะ พี่รัฐอยู่ไหนอะ อยู่ใส่อะ เอ้าพี่รัฐไปใส่ เอ้าพี่รัฐไปใส่อะจุ๋ม คนหายไปเฮ้ย เอ้า อันนี้ตรงนี้สวยมากค่ะขอบอก ดูอยากให้ทุกคนเห็นด้วยตาจริงๆมันสวยจริงๆนะ ว้าว สวยงามตามท้องเรื่อง แบบว่าอลังการงานสร้างมากค่ะ ขอบอก มาแม่ สวยมากเลยดูสิ บรรยากาศเก็บบรรยากาศ สวยงามอลัง มาแม่สาวๆ